บ้านเดี่ยวโครงการใหม่ติดถนนหทัยราษฎร์บนทำเลใกล้ทางด่วนถึง สอง เส้นทาง ทั้งทางด่วนกาญจนาภิเษกและทางด่วนฉลองรัช ตัวบ้านมาพร้อมฟังก์ชันของห้องนอนชั้นล่างรองรับการอยู่อาศัยของผู้สูงอายุในบ้านทุกหลัง พร้อมบรรยากาศการอยู่อาศัยที่เป็นส่วนตัวด้วยจำนวนยูนิตเพียงแค่ ห้าสิบแปด ยูนิตเท่านั้นค่ะ วันนี้กิฟและ HOMENAYOO พาทุกคนมากันที่โครงการ The Ricco Residence รามอินทรา-หทัยราษฎร์จากบริษัทพูนผลทรัพย์จำกัดค่ะสำหรับที่ตั้งของโครงการนี้จะอยู่ติดถนนหทัยราษฎร์เลยค่ะ ตั้งอยู่ระหว่างซอยหทัยราษฎร์ สี่สิบห้า และซอยหทัยราษฎร์ สี่สิบเก้า ซึ่งเป็นทำเลที่วิ่งเชื่อมต่อเข้าออกตัวเมืองได้สะดวกค่ะ เราสามารถวิ่งจากถนนหทัยราษฎร์เข้าถนนสายไหม และตรงเชื่อมต่อไปยังถนนพหลโยธินได้ หลังจากนั้นเราก็สามารถวิ่งเข้าออกตัวเมืองได้สะดวกหลายเส้นทางค่ะ จะเลือกใช้เป็นพหลโยธินวิภาวดีรังสิตหรือว่าดอนเมืองโทเวก็ได้ นอกจากนั้นจากทำเลที่ตั้งของโครงการยังสามารถเชื่อมต่อกับถนนเส้นทางหลักได้มากมายอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนรามอินทรา ถนนปัญญาอินทรา ถนนนิมิตรใหม่ และถนนลำลูกกา ส่วนใครที่ต้องการใช้ทางด่วนนะคะ จะอยู่ใกล้ทั้งถนนกาญจนาภิเษกห่างออกไปประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร และทางด่วนฉลองรัชด่านจตุโชติห่างออกไปประมาณ หกจุดเจ็ด กิโลเมตรค่ะส่วนใครที่ต้องการเลือกใช้รถไฟฟ้านะคะ ไม่ไกลจากโครงการมากนัก มีรถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีวงแหวนรามอินทราให้เลือกใช้ค่ะ ตั้งอยู่บริเวณหน้าห้างแฟชั่นไอแลนด์เลย ห่างจากโครงการประมาณ สิบสามจุดห้า กิโลเมตร จากสถานีนี้เราสามารถนั่งตรงยาวไป interchange กับรถไฟฟ้าสายสีเขียวได้ที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุด้วยค่ะ ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกใกล้โครงการนะคะมีมากมายเลยค่ะ โดยบนถนนหทัยราษฎร์เอง จะมีตัวบิ๊กซีหทัยราษฎร์ที่ไม่ไกลจากโครงการ หรือเราจะไปเลือกในโซนใกล้เคียงก็ได้นะคะ อย่างโซนสายไหม สุขาภิบาล ห้า โซนลำลูกกาเนี่ยเรียกว่าคึกคักมากเลยทีเดียวค่ะ มีทั้งตลาดวงศกร บิ๊กซีมาร์เก็ต โลตัสนะคะ ส่วนใครที่อยากจะเดินช้อปปิ้งห้างใหญ่ก็ไปที่แฟชั่นไอแลนด์หรือเดอะพรอมนาดได้ อยู่ห่างจากโครงการประมาณ สิบสาม กิโลเมตรค่ะหรือใครที่อยากจะเดินช้อปปิ้งให้หลากหลายมากขึ้นนะคะ ก็สามารถไปโซนเลียบด่วนรามอินทราได้เลย มีทั้งห้าง Central Eastville The Walk ซี ดี ซี The Crystal นะคะ รวมถึงมีโรงพยาบาลแล้วก็โรงเรียนที่ไม่ไกลจากโครงการหลายแห่งด้วย ยกตัวอย่างเช่น โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ เบญจมราชาลัย โรงเรียนสาธิตพัฒนา โรงพยาบาล ซี จี เอช สายไหม และโรงพยาบาลศิลป์แพทย์ลำลูกกาเป็นต้นค่ะ ส่วนรูปแบบของโครงการนี้เป็นโครงการบ้านเดี่ยว สอง ชั้นนะคะ ที่นี่มีความเป็นส่วนตัวสูง เพราะทั้งโครงการทำออกมาแค่ ห้าสิบแปด ยูนิตเท่านั้นเอง พัฒนาอยู่บนที่ดินโครงการประมาณ สิบสาม ไร่ครึ่งค่ะ โดยที่นี่ออกแบบมาภายใต้แนวคิด Perfect Balance นะคะ แล้วก็ออกแบบตัวบ้านมาในสไตล์ Modern Natural ตัวโครงการจะมีบ้านให้เลือกทั้งหมด สอง แบบบ้านด้วยกัน พื้นที่ใช้สอยของตัวบ้าน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตารางเมตร ที่ดินบ้านเริ่มต้น ห้าสิบจุดสาม ตารางวา ฟังก์ชันบ้าน สามถึงสี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ ตัวโครงการมาพร้อมกับพื้นที่ส่วนกลางบรรยากาศเปิดโล่ง และอาคารคลับเฮาส์ที่มีฟังก์ชันหลักๆมาให้ใช้งานครบ และยังมีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย ในราคาเริ่มต้น ห้าจุดห้าเก้า ล้านบาทค่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามกิฟเข้าไปดูกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปในโครงการฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานHOMENAYOOค่ะ สำหรับทางเข้าของตัวโครงการนะคะคุณผู้ชมเขาจะมีถนนที่เชื่อมมาจากตัวถนนสาธารณะเข้ามาประมาณนึงเลยค่ะ ก็จะทำให้ตัวโครงการด้านในมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะคะ โดยตัว main gate ของที่นี่ดีไซน์ออกมาเป็น main gate ขนาดใหญ่แยกทางเข้าทางออก รักษาความปลอดภัยด้วยตัวรั้วกั้นไม้กระดกค่ะ และคัดกรองลูกบ้านด้วยระบบจดจำป้ายทะเบียนนะคะ ถือว่าสะดวกเลยทีเดียวก็สามารถขับเข้าออกโครงการได้เลย ส่วน visitor จะต้องแลกบัตรก่อนเข้าโครงการนอกจากนั้นก็จะมีการติดตั้งเป็นตัวกล้อง ซี ซี ที วี ไว้ให้ทั้งด้านหน้าโครงการและภายในโครงการรวมทั้งหมด สิบหก จุด รวมถึงมีเจ้าหน้าที่รปภ.คอยรักษาความปลอดภัยให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ พอเราผ่านตัว main gate เข้ามาค่ะคุณผู้ชมก็จะเจอกับพื้นที่ส่วนกลางอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ เป็นจุดต้อนรับค่ะ โดยตัวอาคารคลับเฮาส์ของที่นี่เขาจะดีไซน์เป็นสไตล์ Modern Natural Style นะคะ และเป็นอาคาร สอง ชั้น ส่วนพื้นที่ด้านหน้าเป็นพื้นที่สวนหย่อมค่ะ บรรยากาศเปิดโล่ง ด้านในมีการจัด landscape เป็นทางเดินเล่นในสวน และมีพื้นที่สำหรับการนั่งพักผ่อนค่ะ ส่วนฟังก์ชันของตัวอาคารคลับเฮาส์นะคะ มาดูที่โซน outdoor กันก่อน เขาใส่ฟังก์ชันในส่วนของสระว่ายน้ำระบบเกลือมาให้ ขนาดสระโดยรวมจะอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดเก้า คูณ หก เมตรค่ะ ด้านในสระก็มีแยกโซนสระเด็กไว้ให้เรียบร้อย ส่วนพื้นที่ริมสระนะคะ จะเป็นตัว pool terrace ที่มี สอง ส่วนด้วยกันค่ะ โซนด้านนอกก็จะเป็นโซน outdoor นะคะ อยู่ติดกับสระว่ายน้ำเลย กับอีกส่วนหนึ่งเขาดีไซน์ออกมาให้เป็นพื้นที่ที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ค่ะ ตัวห้องเนี่ยเขาจะเป็นห้องที่สามารถเปิดประตูให้กว้างแบบนี้นะคะ ก็สามารถเป็นพื้นที่ semi outdoor นั่งชมวิวสระว่ายน้ำวิวสวนได้ หรือถ้าวันไหนที่อากาศร้อน หรือเราอยากจะนั่งในห้องแอร์เย็นๆนะคะ ก็สามารถปิดประตูนี้ให้เป็นห้องได้เลยค่ะ ด้านในก็จะมีทั้งส่วนของโซฟาเก้าอี้นั่งเล่นไว้ให้นะคะ ส่วนนี้เราสามารถใช้เป็นได้ทั้งล็อบบี้สำหรับรับรองแขก แล้วก็เป็นห้อง co-working space ส่วนด้านหลังก็จะมีฟังก์ชันของห้องน้ำแยกห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงไว้ให้ใช้งานเรียบร้อยค่ะ ส่วนที่ชั้นสองของอาคารคลับเฮาส์เป็นห้องฟิตเนสค่ะคุณผู้ชม ซึ่งตัวห้องเขาจะดีไซน์มาให้เราสามารถมองเห็นวิวของสระว่ายน้ำแล้วก็วิวสวนได้ด้วย อุปกรณ์ที่จัดมาให้ก็ครบฟังก์ชันหลักๆเลยนะคะ คืออยากจะ cardio ก็มี หรือใครที่ชอบ weight training นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์เตรียมไว้ให้ทั้งตัวดัมเบลและ machine ค่ะ สำหรับบ้านของโครงการนี้จะมีทั้งหมด สอง แบบบ้าน คือแบบบ้านควอตซ์ที่ดินบ้านเริ่มต้น ห้าสิบจุดสาม ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตารางเมตร ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ และแบบบ้านควอตไซต์ขนาดที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบจุดสาม ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถ บ้านตัวอย่างวันนี้ก็พามาดูแบบบ้านควอตไซต์ค่ะ ตัวบ้านจะอยู่บนที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบจุดสาม ตารางวา พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตารางเมตร การออกแบบตัวบ้านของโครงการนี้จะเป็นสไตล์ Modern Natural Style ค่ะ ก็จะออกแนวดูนิ่งและเรียบเท่ โทนสีหลักใช้โทนสีขาวและโทนสีเทานะคะ โดยในบ้านมาตรฐานบริเวณหน้าบ้านเนี่ยเขาจะมีการติดตั้งเป็นรั้วเหล็กรางเลื่อนสีดำมาให้ พร้อมกล่องจดหมายเลขที่บ้านกริ่งหน้าบ้าน พร้อมช่องเก็บขยะและช่องทิ้งขยะบริเวณรั้วบ้านเพื่อความเรียบร้อยของทั้งโครงการค่ะ สำหรับตัวโครงสร้างบ้านโครงการนี้นะคะ เขาจะก่อสร้างด้วยตัวระบบ Precast ค่ะ พื้นที่ส่วนแรกพอเราเข้าบ้านมาจะเป็นพื้นที่ของพื้นที่จอดรถนะคะ ตรงนี้สามารถรองรับได้หมด สอง คันด้วยกัน โครงสร้างเป็น slab on ground แยกโครงสร้างจากตัวบ้านค่ะ โดยภายในพื้นที่จอดรถตรงนี้เขาจะมีการเตรียม junction มาให้ เราสามารถติดตัว อี วี Charger ได้เพื่อรองรับการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบันนะคะ โดยระบบไฟของโครงการนี้เขาจะมีการเดินเป็นระบบไฟหนึ่งเฟสค่ะ สำหรับทางเข้าตัวบ้านนะคะจะมี สอง จุดด้วยกันค่ะคุณผู้ชมจะมีประตูทางเข้าจากที่จอดรถจะเป็นประตูบานสำเร็จก็สามารถเข้าสู่ตัวบ้านได้เผื่อวันไหนที่ฝนตกหรือแดดแรงมากๆนะคะก็สามารถลงจากรถแล้วเข้าอีกด้านหนึ่งได้เลยค่ะส่วนประตูทางเข้าหลักของตัวบ้านจะอยู่บริเวณหน้าบ้านตรงนี้เขาจะดีไซน์ออกมาเป็นเฉลียงนะคะที่เราสามารถวางชั้นวางรองเท้าได้ส่วนประตูทางเข้าหลักใช้เป็นบานสไลด์ ยู พี วี ซี สีดำกระจกเขียวตัดแสงซึ่งเขาจะมีการเพิ่มช่องแสงเป็นหน้าต่างบาน fix ด้านบนมาให้ด้วยนะคะเพื่อเพิ่มแสงธรรมชาติเข้าไปในตัวบ้านได้มากขึ้น ส่วนด้านข้างตรงนี้เขามีการดีไซน์ออกมาเป็นห้องเก็บของค่ะ ซึ่งพื้นที่ด้านในเนี่ยเขาใช้เป็นพื้นที่ใต้บันไดนะคะ ไอเดียที่เขาทำมาให้ดูคือจะเป็นเหมือนห้องเก็บรองเท้า แล้วก็เป็นพื้นที่สำหรับเก็บกระเป๋าเดินทางนะคะที่มองตรงนี้เป็นไอเดียที่ดีมากๆ เราสามารถปรับใช้ได้เลยค่ะ เข้ามาภายในตัวบ้านเนี่ยคุณผู้ชมพื้นที่โซนแรกจะเป็นส่วนของ Common Area นะคะสำหรับสเปคมาตรฐานที่ชั้นหนึ่งฝ้าเพดานจะสูงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า เมตร ส่วนพื้นปูด้วยกระเบื้องแกรนิโตสีครีมขนาด หกสิบคูณหกสิบ เซนติเมตรค่ะ โดยพื้นที่ในโซนแรกของตัวบ้านนะคะจะเป็นพื้นที่ส่วนของห้องนั่งเล่น เราสามารถจัดโซฟาขนาดประมาณ สามถึงห้า ที่นั่งได้เลยค่ะ ส่วนตรงกลางมีระยะประมาณ สาม เมตรนะคะ ตรงนี้เราก็วางเป็นชุดโต๊ะรับแขกได้ ใครที่ชอบดูทีวีจอใหญ่ก็สามารถติดตั้งได้เลย เพราะว่าระยะดูทีวีตรงนี้ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวค่ะ เชื่อมต่อเข้ามาที่โซนด้านในนะคะจะเป็นพื้นที่ของห้องทานอาหาร ซึ่งมุมนี้เราสามารถวางโต๊ะขนาดประมาณ สี่ถึงหก ที่นั่งได้กำลังดีค่ะ พื้นที่ของตัวห้องทานอาหารเนี่ยจะอยู่ข้างๆตรงนี้ สามารถเชื่อมต่อกลับไปพื้นที่ข้างบ้านได้ด้วยนะคะ โดยพื้นที่ข้างบ้านเราก็สามารถทำเป็นเฉลียง เพิ่มการใช้งานออกไปได้ อาจจะเป็นพื้นที่พักผ่อนหรือโซนของบาร์บีคิวก็ได้ค่ะ ก็สามารถเชื่อมต่อการใช้งานออกไปจากโซนนี้ได้เลย และที่สำคัญตรงนี้เขาจะใช้เป็นประตูบานสไลด์ลูกฟักกระจก ก็จะทำให้บรรยากาศโดยรวมของโซนนี้ดูมีความโปร่งสบาย แล้วก็สามารถเปิดระบายกลิ่นอาหารต่างๆได้ดีด้วยค่ะ มาที่ฝั่งของตัวบ้านนะคะเขาจะมีการดีไซน์เป็นพื้นที่โถงทางเดิน เชื่อมไปยังฟังก์ชันของห้องครัว ห้องนอนชั้นล่าง และห้องน้ำชั้นหนึ่งค่ะสำหรับฟังก์ชันแรกที่พาเข้ามาดูส่วนของห้องครัวกันก่อนนะคะ ซึ่งห้องนี้เขามีการกั้นแยกไว้ให้เป็นสัดส่วน โดยเขาเลือกใช้เป็นตัวประตูบานสไลด์ลูกฟักกระจก พร้อมกับมีการเพิ่มช่องแสงมาให้ด้านในตัวบ้านแบบนี้นะคะทำให้ตัวห้องมีความเป็นสัดส่วน ในขณะเดียวกันก็ยังได้ความโปร่งโล่งในภาพรวมของตัวบ้านค่ะส่วนพื้นที่ด้านในครัวของจริงเนี่ยเขาจะมีการเตรียมงานระบบมาให้ แต่ว่าเขาจะไม่ได้มีการบิวตัวเคาน์เตอร์ครัวมาให้แบบในบ้านตัวอย่างนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถเลือกแบบที่เราชอบมาติดตั้งเองได้เลย ซึ่งจากขนาดเนี่ยจะเห็นว่ากิฟยืนคนเดียวเนี่ยก็สามารถทำครัวได้แบบสะดวกแล้วนะคะคุณผู้ชม แต่ถ้าใครที่อยากจะเพิ่มพื้นที่ในการทำอาหารเพิ่มนะคะ ก็อาจจะมีการต่อเติมไปยังโซนหลังบ้านได้ ซึ่งในพื้นที่ของบ้านตัวอย่างที่เราเห็นเนี่ยเขามีการต่อเติมมาให้ดูเป็นไอเดียแล้วนะคะ แต่ในบ้านมาตรฐานตัวห้องครัวเนี่ยจะสุดประมาณนี้แล้วเขาจะมีประตูกั้นให้ การระบายอากาศในห้องครัวก็จะมีตัวหน้าต่างบานสไลด์ให้นะคะ ก็สามารถเปิดระบายอากาศได้ ส่วนพื้นที่ด้านหลังตรงนี้ของจริงก็จะเป็นโซนซักล้างค่ะ ใครอยากจะเพิ่มเป็นพื้นที่ในการพักผ่อนหรือทำเป็นโซนซักล้าง หรือส่วนของครัวไทยเพิ่มเติมก็สามารถไปต่อเติมเพิ่มเองได้ค่ะ ถัดจากส่วนห้องครัวนะคะติดกันจะเป็นพื้นที่ของห้องนอนชั้นล่างค่ะ ซึ่งเขามีการเตรียมฟังก์ชันมาให้เพื่อรองรับการอยู่อาศัยของผู้สูงอายุสำหรับพื้นที่ด้านในจะเป็นพื้นที่ที่เราสามารถวางเตียงเดี่ยวได้กำลังดี ส่วนด้านข้างก็อาจจะวางเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้พร้อมกับโต๊ะเครื่องแป้งหรือโต๊ะทำงาน ถ้าใครไม่อยากที่จะทำเป็นห้องนอนนะคะ ห้องนี้ก็ยังสามารถที่จะปรับเป็นฟังก์ชันอื่นๆได้ ไม่ว่าจะเป็นห้องทำงาน ห้องพักผ่อนอ่านหนังสือ หรือว่าห้อง home theater ค่ะสำหรับบรรยากาศของตัวห้องนี่นะคะเขาจะมีการระบายอากาศด้วยหน้าต่างบานใหญ่ที่อยู่ฝั่งหลังบ้าน ซึ่งนี้ก็ระบายอากาศในตัวห้องได้ดี และที่สำคัญคือเขาจะมาพร้อมห้องน้ำในตัวด้วยค่ะคุณผู้ชม ด้านในห้องน้ำเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันมาให้ครบเลยนะคะ รองรับการปรับเป็นห้องนอน เพื่อรองรับการอยู่อาศัยของผู้สูงอายุ ฟังก์ชันที่มีมาให้ก็จะมีทั้งตัวอ่างล้างมือ โถสุขภัณฑ์กระจกเงาบานใหญ่ และในส่วนของพื้นที่อาบน้ำเนี่ยก็จะมีค่อนข้างเป็นสัดส่วนนะคะ คือจะมีการก่อผนังมาให้บางส่วนแบบนี้ ถ้าเกิดใครอยากจะติดเป็นม่านกั้นอาบน้ำหรือตัว shower screen เพิ่มก็สามารถทำได้เลย ส่วนด้านในก็มีการติดตั้งตัวฝักบัวไว้ให้เรียบร้อยแล้ว การระบายอากาศก็จะเป็นตัวหน้าต่างบานกระทุ้งกระจกฝ้าตรงนี้มีติดมาให้หนึ่งบานค่ะ กลับมาที่บริเวณด้านนอกตรงนี้นะคะ พื้นที่ตรงโถงชั้นหนึ่งเนี่ยเขาจะมีห้องน้ำมาให้อีกหนึ่งห้อง ซึ่งเป็นห้องน้ำรับรองดีไซน์ออกมาเป็นตัว powder room คือจะมีเฉพาะโซนแห้งเท่านั้น สุขภัณฑ์ที่ติดตั้งให้ก็จะมีตัวอ่างล้างมือกับโถสุขภัณฑ์นะคะ เป็นส่วนที่ใช้รองรับการใช้งานสำหรับพื้นที่ในส่วนของห้องนั่งเล่น และก็ส่วนของห้องทานอาหารนั่นเองค่ะ ส่วนบันไดที่นี่จะใช้เป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กลูกนอนปิดผิวด้วยไม้สำเร็จรูปนะคะ พื้นที่ตัวโถงบันไดเนี่ยเขาจะมีการใส่ช่องแสงเป็นบานกระทุ้งมาให้หนึ่งจุด เพื่อรับแสงธรรมชาติเข้ามา แล้วก็สามารถที่จะเปิดระบายอากาศของตัวบริเวณกลางบ้านได้ด้วยค่ะ สำหรับฟังก์ชันบนชั้นสองเนี่ยเขาจะมีเป็น สาม ห้องนอนและ สอง ห้องน้ำค่ะคุณผู้ชม โดยสเปคพื้นที่ชั้นสองเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นพื้นลามิเนตนะคะ แล้วก็ความสูงฝ้าเพดานจะสูงถึง สองจุดเก้า เมตรด้วย ทำให้เวลาที่เราขึ้นมาก็จะรู้สึกว่าพื้นที่บนชั้นสองดูมีความโปร่งมากขึ้นนั่นเองค่ะ ห้องแรกที่พามาดูห้อง Master Bedroom ค่ะคุณผู้ชม สำหรับพื้นที่ในห้องเนี่ยเขาเป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่สุดของตัวบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นด้านในก็จะมีพื้นที่เหลือเฟือให้เราจัดแบ่งโซนได้เลยค่ะ อย่างในพื้นที่โซนพักผ่อนตรงนี้วางเตียงขนาด King Size ได้ ด้านข้างใครอยากจะมีโต๊ะทำงานก็สามารถทำได้ค่ะ ส่วนการระบายอากาศภายในของตัวห้องนี้เนี่ยเขาจะมีทั้งหน้าต่างบานใหญ่ฝั่งหน้าบ้าน แล้วก็มีข้างบ้านด้วยนะคะทำให้การระบายอากาศโดยภาพรวมเนี่ยทำได้ดีเลยทีเดียว ส่วนโซนด้านในเรายังสามารถที่จะแบ่งเป็นพื้นที่ walk-in closet ได้ด้วย ตัวนี้เราสามารถเลือกขนาดเองได้เลยนะคะ เพราะว่าในบ้านตัวอย่างเขาจะเป็นพื้นที่ห้องโล่งๆค่ะ เราก็สามารถเลือกจะกั้นห้องก็ได้ หรือว่าจะเปิดโล่งก็ได้ ด้านในจะเห็นว่าเราสามารถทำเป็นห้องแต่งตัวขนาดใหญ่ได้เลยนะคะ และเขาจะมาพร้อมกับห้องน้ำในตัวด้วย ซึ่งห้องน้ำของ Master Bedroom ก็จะมีการตกแต่งที่ดูสวยขึ้น ด้านในมีการแยกโซนแห้งโซนเปียกมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันค่ะ อีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านเขาจะแบ่งฟังก์ชันออกเป็นห้องนอนรองสองห้องค่ะคุณผู้ชม ซึ่งทั้งสองห้องเนี่ยมีขนาดใกล้เคียงกันเลย และทั้งสองห้องนี้นะคะก็จะใช้ห้องน้ำแชร์กันด้านหลังตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมอยู่บริเวณตัวโถงบันไดชั้นสองเลย ด้านในตัวห้องน้ำมีการแยกโซนแห้งโซนเปียกมาให้เรียบร้อยรองรับการใช้งานครบทุกฟังก์ชัน และมีการติดตั้งตัวหน้าต่างบานกระทุ้งสำหรับระบายอากาศมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการจัดฟังก์ชันในส่วนของตัวห้องนอนรองนี่นะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะจัดเป็นฟังก์ชันของตัวห้องนอน พื้นที่ในห้องก็สามารถวางเตียงขนาดประมาณ Queen Size ได้กำลังดี พร้อมกับมีพื้นที่วางตัวโต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าตู้เสื้อผ้ามาตรฐานได้ค่ะ อยู่ หนึ่งถึงสอง คนได้เลยนะคะ ส่วนอีกห้องนึงที่พามาดูนะคะ เป็นไอเดียการตกแต่งที่เขาทำมาให้ดู ถ้าเกิดใครที่ไม่จัดเป็นห้องนอน ก็สามารถที่จะปรับห้องนี้เป็นห้องแต่งตัวอีกห้องหนึ่งก็ได้นะคะสำหรับคนที่มีเสื้อผ้าเยอะๆ หรือถ้าเป็นคนที่ work from home เป็นประจำ ก็สามารถทำเป็นห้องทำงาน หรือเป็นสตูดิโอก็ได้ ซึ่งที่มองว่าเป็นจุดที่สามารถรองรับการใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ สำหรับตัวโครงการ The Ricco Residence รามอินทราหทัยราษฎร์นะคะคุณผู้ชม เป็นโครงการสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านในการอยู่อาศัยแบบเป็นครอบครัว อาจจะเป็นคนที่เดิมอาศัยอยู่ในโซนนี้อยู่แล้ว อยากจะขยับขยายออกมาซื้อบ้านเป็นของตัวเอง และอยู่ใกล้บ้านเก่านะคะ แล้วก็ใกล้กับคุณพ่อคุณแม่ หรือเป็นคนที่ทำงานในโซนของมีนบุรี บางกะปิ ลาดพร้าว ปทุมธานี พื้นที่ในโซนนี้ก็สามารถเดินทางเชื่อมต่อได้สะดวกค่ะ โดยทำเลของโครงการนี้นะคะ โดยหลักๆเนี่ยเขาจะเน้นการใช้รถยนต์ส่วนตัว เป็นทำเลที่อยู่ใกล้ทางด่วนถึง สอง เส้นทาง คือทางด่วนกาญจนาภิเษกและทางด่วนฉลองรัช แต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีความจำเป็นบางครั้งที่ต้องใช้รถไฟฟ้านะคะ ก็ยังเป็นทำเลที่มีรถไฟฟ้าให้เลือกใช้ นั่นคือรถไฟฟ้าสายสีชมพูนั่นเองค่ะ สำหรับตัวโครงการนี้นะคะยังเหมาะกับคนที่มองหาการอยู่อาศัยแบบเป็นส่วนตัว เพราะที่นี่จะทำออกมาแค่ ห้าสิบแปด หลังเท่านั้นเองค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็มีพื้นที่ส่วนกลางครบฟังก์ชันหลักๆให้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สวนและส่วนของอาคารคลับเฮาส์ และยังได้อยู่อาศัยในสังคมที่มีความปลอดภัยนะคะ รั้วรอบขอบชิด มีการรักษาความปลอดภัยให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะส่วนตัวบ้านที่นี่เขาจะมีให้เลือก สอง แบบด้วยกันนะคะ โดยทั้ง สอง แบบจะมีพื้นที่ใช้สอยเท่ากันเลย คือ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ตารางเมตรค่ะ จะมีความแตกต่างที่การกั้นห้องนอนบนชั้น สอง เท่านั้นเอง เราก็สามารถเลือกให้ตอบโจทย์กับการใช้งานของเราได้เลยค่ะ แต่จุดที่กิ๊บชอบนะคะสำหรับฟังก์ชันของบ้านที่นี่คือเขาจะมีห้องนอนชั้นล่างพร้อมห้องน้ำในตัวมาให้ในบ้านทุกหลัง ตอบโจทย์ทั้งคนที่มีผู้สูงวัยเป็นสมาชิกในครอบครัว หรืออาจจะเป็นคนรุ่นใหม่ที่อาจจะต้องการห้องเพิ่มอีกสักหนึ่งห้อง เพื่อทำเป็นห้องทำงานสตูดิโอนะคะ ตรงนี้ก็จะตอบโจทย์ทั้งคนที่ต้อง work from home เป็นประจำ หรือคนที่มีธุรกิจส่วนตัวค่ะ นอกจากนั้นอีกจุดหนึ่งที่ชอบคือเขาจะมีห้องครัวไทยที่กั้นแยกไว้ให้แล้วเป็นสัดส่วนในบ้านทุกหลังอีกด้วยนะคะสำหรับราคาเริ่มต้นของโครงการนี้จะอยู่ที่ ห้าจุดห้าเก้า ล้านบาท แบบบ้าน quad size ที่พาชมในวันนี้ราคาเริ่มต้น ห้าจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท ค่าส่วนกลาง ห้าสิบ บาทต่อตารางวาต่อเดือนค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจโครงการนี้นะคะ สามารถเข้ามาชมบ้านตัวอย่างได้ทุกวันตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น หรืออยากจะโทรไปสอบถามข้อมูลก็สามารถโทรไปได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม สาม สอง แปด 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 และนี่คือทั้งหมดของโครงการ The Ricco Residence รามอินทราหทัยราษฎร์ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปรีวิวแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe HOMENAYOO Channel ไว้ด้วย หรือถ้าใครที่อยากอ่านรีวิวแบบละเอียดเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ HOMENAYOO ดอท คอม และ Facebook Fanpage HOMENAYOO ดอท เอฟ ซี หรือจะเข้าไปดูคลิปสั้นๆของเราก็ได้นะคะ ที่แอปพลิเคชัน TikTok สามารถ search HOMENAYOO ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้กิฟและทีมงานต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ